เก๋ไก๋เผยสาเหตุแท้จริงเลิกแน็คชาลีครั้งแรก หลังจบไม่สวยพระเอก เป็นอีกหนึ่งคู่ที่ปิดฉากรักลงจนทำแฟนคลับใจหายตามๆกันระหว่าง เก๋ไก๋สไลเดอร์ และแน็คชาลี ที่เราจะเห็นว่าหนุ่มแน็กเป็นฝ่ายออกมาพูดมาชี้แจงอยู่ฝ่ายเดียว ล่าสุดสาวเก๋ไก๋ออกมาพูดบ้างแล้วค่ะ โดยเธอนั้นได้เปิดใจให้สัมภาษณ์ครั้งแรกบอกว่า มันจบแล้วไม่ได้ติดต่อกันตั้งแต่ตอนนั้น ตนและแน็กคุยและปรับไลฟ์สไตล์แล้ว การใช้ชีวิตเราไม่ตรงกัน คุยกันแล้วไม่คลิกกัน เราลองศึกษากันแล้วแต่ไปต่อไม่ได้ ถามว่าเสียดายไหม ไม่เสียดาย น่ารักต่อกัน และทำเต็มที่แล้ว เป็นช่วงที่ดีที่ได้คุยกันตอนนั้นสถานะไม่ได้คบกัน ตอนนั้นสำหรับตนถ้าคบกันต้องเปิดตัว ก็แค่สองเดือน ก็ทำเต็มที่แล้ว สำหรับตนตอนนี้ไม่มีอะไรติดค้าง จบก็คือจบ ไม่อยากลงดีเทล และคนรอบข้างไม่มีส่วนทำให้ไปกันต่อไม่ได้ และยืนยันว่ารักครั้งนี้ไม่ใช่คอนเทนต์แน่นอน